กบนอกกะลาในวันนี้นะคะ จะขอพาคุณผู้ชมร่วมเปิดคลังความรู้ในเรื่องราวของทองคำค่ะ จากอดีตนะคะที่เคยพาคุณผู้ชมได้ติดตามเส้นทางกว่าจะเป็นทองคำในตอนเล่นแร่แปรทองกันไปแล้ว
ตรงนี้นะคะมีก้อนหินที่มีริบบิ้นสีชมพูด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่เชื่อกันว่าก้อนหินก้อนนี้มีโอกาสที่จะมีแร่ทองคำอยู่ในปริมาณที่สูงมากค่ะ
เค้กที่ลงไปหลอมละลายในเตาแล้วนะคะ เมื่อเทออกมาค่ะ จะเป็นน้ำสีเหลืองอร่ามเลย แต่ว่าไม่ได้เหลืองเป็นสีทองนะคะ มันเป็นสีไฟเหมือนลาวาที่ แร่ธาตุที่ถูกความร้อนเผาด้วยความร้อนสูงๆอะค่ะ
แล้วก็แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานขนาดไหนนะคะ แต่ว่าราคาของทองคำนั้นกลับไม่เคยลดน้อยถอยลงค่ะ มีแต่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะด้วยทั้งราคาและก็คุณสมบัตินะคะทำให้ทองคำนั้นเปรียบเสมือนเป็นราชาแห่งโลหะ ที่ยังเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นความต้องการอย่างสูงค่ะ
ทองคำถือว่ามั่นคงที่สุด แล้วซื้อแล้วเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีไม่ว่าไปที่ไหนก็เปลี่ยนเป็นเงินได้ทันที
เงินสดด้วย ไปที่ไหน และนี่ก็เป็นเสื้อนะคะที่ทำมาจากทองคำบริสุทธิ์แท้ๆเลยเลยค่ะ น้ำหนักของเสื้อตัวนี้นะคะ ก็ใช้ทองคำอยู่ที่ประมาณ 3 กิโลกรัมค่ะ มูลค่าณปัจจุบันนะคะก็อยู่ที่ราวๆ 4 ล้านกว่าบาท แล้วก็ไม่ใช่แค่
ทองมันแดง
มีมูลค่าเท่านั้นนะคะ แต่ว่าทองคำเนี่ยยังทรงคุณค่าแล้วก็ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนานนะคะ อย่างคนที่บ้านภูเขาทองแห่งนี้ ที่เขาก็ร่อนทองกันเป็นอาชีพ และนี่ค่ะก็คือ แร่ควอตซ์นะคะ ซึ่ง จะมีแร่ทองคำอยู่ในนี้นะคะ คือก้อนใหญ่มาก
พบกับเรื่องราวของทองคำจากแร่ทองแห่งแผ่นดินสยาม ปลายด้ามขวานทอง สู่ศิลปะทองคำชั้นสูง ผ่านองค์ความรู้และภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าของวิถีทองวิถีไทยในกบนอกกะลาวันนี้ค่ะ และก้ามปูก็จะขอเริ่มต้นด้วยการพาคุณผู้ชมเดินทางไปยังสุดเขตชายแดนใต้ ระยะทางกว่า 1,000 กิโล ที่อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสค่ะ เพราะที่นี่ยังมีแร่ทองคำในแหล่งธรรมชาติให้เราได้พบเห็นอยู่ และก็ยังเป็นที่ที่เคยมีการทำเหมืองทองมาก่อนในอดีต และเมื่อย่างก้าวเข้ามาในดินแดนแห่งนี้นะคะ ก็จะได้สัมผัสกับความชุ่มฉ่ำเขียวชอุ่มของป่าเขาต้นไม้และสายน้ำ จนสามารถสูดเอาความบริสุทธิ์จากธรรมชาติเข้าไปได้เต็มๆปอดเลยละค่ะ
เช้าวันนี้นะคะเราก็นัดกันค่ะเพื่อที่จะเดินทางไป ที่ที่ในอดีตเคยเป็นเหมืองทองคำใช่ไหมคะก็มากับทีมนายกอบตนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เดี๋ยวผู้ที่จะนำทีมเราเดินทางขึ้นไปนี่ก็คือพี่หวาด
ครับ ครับผม
นะคะคือทางเดินขึ้นไปนี่ลักษณะเป็นยังไงและต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะขึ้นไปที่
ลักษณะก็แถวนี้ก็เป็นภูเขานะครับยังความอุดมสมบูรณ์ยังมีอีกมากครับตรงนี้ยังครับ
ค่ะซึ่งเราจะต้องเดินเท้ากันขึ้นไป
ครับ ครับระยะทางประมาณ3 กิโลนะครับ
ค่ะแต่ตอนนี้พร้อมแล้วเนาะ
ครับผมครับพร้อมแล้ว
ก็น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ครับผม
ขึ้นไปเพื่อจะศึกษานะคะ
ครับ ครับ
ธรรมชาติแล้วก็พื้นที่ที่เรายังสามารถพบเห็นแร่ทองคำในธรรมชาติได้อยู่นะคะ
ครับผม
ด้านบนค่ะเขาโต๊ะโมะ
ครับเชิญครับเชิญ
ไป
แหล่งแร่ทองคำโต๊ะโมะนะคะ ถูกค้นพบในสมัยรัชกาลที่ 5 อยู่ในอาณาบริเวณป่าดิบกลางหุบเขา ห่างจากชายแดนประเทศมาเลเซียเพียง 800 เมตรเท่านั้นค่ะ เคยมีผู้มาทำการสำรวจนะคะ แล้วก็พบว่าลึกลงไปใต้ชั้นดินบนเขาโต๊ะโมะและก็เขาลิโชนั้น มีแร่ทองคำอยู่มาก แล้วก็เป็นทองคำที่มีเนื้อทองเปอร์เซ็นต์สูง จึงมีการสร้างเหมืองกันขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2473 แล้วก็เปลี่ยนมือมาหลายเจ้าค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ ก็ต้องยกเลิกกิจการทั้งหมด เนื่องจากไม่สามารถแก้ปัญหาการตกค้างของสารโซเดียมไซยาไนด์ได้ ปัจจุบันนะคะ จึงเป็นเพียงพื้นที่และก็เส้นทางให้เราได้ศึกษาธรรมชาติเท่านั้น
ตอนนี้ก็เดินทางขึ้นมาถึง บริเวณปากถ้ำ
ครับ
นะคะ
ครับ
ทางเข้าลักษณะเหมือนเป็นอุโมงค์แล้วค่อนข้างมืด
ครับ ชั่วโมงครึ่ง
ซึ่งมาถึงจุดนี้เขาเรียกว่าบริเวณไหนอะคะ
ตรงนี้เป็นอุโมงค์160ครับหรือน่าจะเป็นความสูงของระดับน้ำทะเลประมาณนั้นครับ
ภายในอุโมงค์หรือในถ้ำแห่งนี้ยังมีแร่ที่เป็น
ครับครับ
ทอง
ครับยังมีครับยัง
ที่อยู่ในถ้ำเป็นธรรมชาติอยู่
ครับผม
ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้กันนะคะ
ครับผม
โอเคนั้นเดี๋ยวพี่หว่างแล้วก็ทีมเนี่ยจะพา
ครับ
ก้ามปูนะคะ เข้าไปในถ้ำ
ครับ
ค่อนข้างมืด
ค่อนข้างมืด
เราทุกคนจึงมีไฟฉายเป็นอุปกรณ์นะคะเดี๋ยวนำทีมไปเลยใครนำทีมปลัดหรือนายก
ครับผม ไป นี่คนนี้ไป
<laughs>
และภายในอุโมงค์ 160 นี้จะมีทองคำให้เราได้เห็นจริงหรือไม่ และจะมากน้อยสักแค่ไหน กลับมาดูกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
กล้าใหม่ใฝ่รู้กับโครงงานกล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชนปีที่ 11 กล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชนซึ่งจัดโดยธนาคารไทยพาณิชย์พาบุกไปที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน 24 จังหวัดอุดรธานี ซึ่งที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีผู้เข้าเยี่ยมชมตลอดทั้งปีทำให้มีปัญหาเรื่องของวิทยากรที่จะพานำชมไม่เพียงพอ
เดินทางมาเองก็มีโดยที่บางครั้งเราก็ไม่ได้รับการประสานมาล่วงหน้าจะอาจจะดูแลหรืออธิบายให้ไม่ทั่วถึงเพราะว่าคนมันเยอะ
น้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดภายในศูนย์ มาสร้างเป็นแอปพลิเคชันที่ระบุตำแหน่งของฐานการเรียนรู้เพื่อใช้ในการนำทางและให้ข้อมูล รวมทั้งใช้ QR Code มาให้ความรู้และเพิ่มความน่าสนใจแทนป้ายแบบเดิม
ในแอปของพวกเราเนี่ยเราไม่ได้จำกัดแค่ว่าเป็นตัวหนังสือครับคือเราจะมีในส่วนของรูปภาพนะครับแล้วก็มีวิดีโอแล้วก็มีส่วนของเกมตอบปัญหานี่คือเป้าหมายของเราครับอยากยกระดับการเรียนรู้ครับ
โครงงานนี้ได้ใช้เทคโนโลยีนำความรู้มาอยู่ที่ปลายนิ้ว สร้างความสนุกให้เข้ากับพฤติกรรมการเรียนรู้ในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี
ปอะไรลูกป.2 ครับป.2 ก็ร่อนทองเป็นค่ะ